คือโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคที่ถ้าติดเชื้อแล้วเสียชีวิตทุกรายใช่ไหมคะ
อา ใช่
อืม
แต่เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้
ป้องกันได้
ใช
ป้องกันคือป้องกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะติดเชื้อเข้าสู่
่
อา
สมองเลย อย่างในคนก่อนนะ
อาๆ
ในแง่ของการดำเนินชีวิตก็แล้วแต่นะคะ
อา
อา
มันจะมีคาถาของทางสาธารณสุขที่เขาให้ไว้นะคาถา5ยอ
อา ต้องตั้งใจฟังนะ
5
จำ
ทุกคน
ยอนะคะคาถา
ได้ไหม
อา
อาหยออา
5ยออาจจะไม่ได้ท่องเป็นบทสวดเนาะ
อา
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
5ยอนะคะหนึ่งเลยก็คืออย่าแหย่คำว่าอย่าแหย่ก็คืออย่า
อา อย่าไปแหย่มัน
ใช่เจอสัตว์เลี้ยงที่ไหนอย่าไปแหย่ให้เขาโกรธเดี๋ยวเขา
อย่าไปแหย่ให้เขาโกรธ นะอ
โดยเฉพาะ
จะมากัด
า
สัตว์ที่เราไม่รู้จัก
เรา ใช่หรือของเราเองก็แล้วแต่
อา อา
อย่าแหย่นะคะอันที่สองคืออย่าเหยียบก็คือเวลาเดินข้ามผ่านหรือใดๆอย่าไปเผลอ
อืม
อาๆๆดูให้
เหยียบ ก็ระวังแหละเวลาเข้า
อ
ดีๆ
ใกล้ระวัง
าใช่
<chuckles>
ใช่
อย่าที่ยอที่สามก็คืออย่าแยกอย่าแยกคือถ้าสัตว์ทะเลาะกันอยู่อะค่ะสุนัขแมวกัดกันหรือสุนัขกัดกันอย่าเข้าไปแยกด้วยตัวเอง
อา ใช่มันจะคุกรุ่นอยู่
เพราะเราจะโดน
อาข่วน
อืม
เราไม่รู้แล้ว
หรือโดนลูกหลงไม่รู้ตัว
ใช่เราไม่รู้แล้วมันมีเชื้อหรือเปล่านะคะต่อไปยอที่สี่คืออย่าหยิบอย่าหยิบความหมายก็คือถ้าเขากินอาหารหรือใดๆเขาอยู่อย่าไปหยิบเอาอาหารออกมาใช่
อา อา เขาจะหวงมันเป็นธรรมชาติ
แย่งใช่
มันเป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณของเขาก็อาจจะโดนกัดได้เนาะ
ของสัตว์ อ๋อ อ๋อ
ยอที่ห้าคืออย่ายุ่งคำว่าอย่ายุ่งก็คือสัตว์ที่เราไม่ทราบประวัติอะอย่าไปยุ่งกับเขาโดยที่มันไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปยุ่ง
อาๆ อ๋อ อันนี้คือป้องกันเบื้องต้นโดยพฤติกรรมของเราก่อนอันนี้อา
ใช่อย่าเหมือนไม่ให้ตัวเองโดนกัดก่อนเนาะ
อาอย่า
ค่ะ
อ่า
ง่ายนั่นคือวิธีที่ดีที่สุด
ไม่